สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ สวัสดีชาวส่องด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการทำนายนะ ดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษในช่วงเดือนมกราคม ปี 2565 นะคะ เป็นการเปิดแบบทั่วไปแล้วก็แบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกค่ะ ขอดูพลังงานนะคะ ดูความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษนะคะ ขึ้น7ถ้วยนะคะ ใบแรกพลังงานของคุณ คิงถือเหรียญ7ไม้ เด็กดาบนะคะ Nine of Swords ตัวคุณนะคะในช่วงนี้ อาจจะมีคนเข้าหานะ คนใหม่ๆเข้ามาก็มีนะคะ คนใหม่ๆเข้ามาก็มีคนที่อยากจะ เข้ามาคบมาคุยกับคุณนะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับ เป็นไพ่5ดาบนะคะ นกมองว่าตัวคุณในช่วงนี้ คุณค่อนข้างที่จะมีสิทธิ์เลือกมากๆ แต่ตัวคุณเองก็ฟุ้งอยู่เหมือนกันนะคะ ฟุ้งในที่นี้คือคุณอาจจะยัง เอ๊ะ move on ได้หรือยัง ใจนึงก็อยากจะเปิดใจ อยากจะคุยกับคนใหม่แล้วนะ หรือว่าอาจจะคุยแล้วก็ได้ในบางท่านบางคน แต่อีกใจนึงคุณก็อาจจะยังฟุ้งในเรื่องของคนเก่าๆนะคะ ที่ หรือว่าคนที่มีประเด็นกันนะคะ ขึ้น ขึ้น5ดาบนะคะ โทษทีนะ คนที่มีประเด็นกัน มีปัญหากันไป บางท่านบางคนเงียบนิ่งนะคะ หรือ ต่างคนต่างไม่ยอมกัน หรือคุณรู้สึก อยากจะถอดใจออกมาแล้วนะคะ จากความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าคุณไปตกอยู่ในสถานะที่เป็นช้อยหรือตัวเลือกก็ได้นะคะ เป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่ไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ หรือว่าตัวคุณเองก็มีคนเข้ามาให้เลือกเหมือนกันนะคะ นะ คุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ ในช่วงนี้นะ คุณอาจจะเป็นคนที่โสดมีคนคุยก็ได้นะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่คุณเจออยู่เนี่ย มันรู้สึกไม่น่าไว้วางใจ คุณกำลังดูอยู่ค่ะ เขาอาจจะมาใหม่หายนะคะ คนคนนี้นะ เขาอาจจะไม่สม่ำเสมอกับคุณนะคะ ดูปิดกั้นคุณหรือว่า เหมือนให้คุณเป็นอยู่ในสถานะแค่คนคุยหรือว่าเป็น the lover นะคะ เป็นแค่ choice หรือตัวเลือกอย่างเงี้ยค่ะ ที่นกเห็นนะ ตัวคุณเองอยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้ นะคะ คุณค่อนข้างจริงจังนะ หรือว่าคุณก็ อยากจะมีความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงแหละนะ ไม่ใช่ที่แบบว่า คาดหวังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมาไม่หาอย่างเงี้ยคุณไม่ต้องการนะคะแล้วตัวคุณเองเนี่ย อาจจะคุยกับคนทางไกลก็ได้นะคะคนที่อยู่ห่างไกลกันนะ คุยกับชาวธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็ชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรที่นกเห็นนะ คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันไปแล้วนะคะด้วยความที่น่าจะไม่เข้าใจกันแหละนะแล้วก็เขาอาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้คนคนนี้นะคะค่อนข้างดื้อนะ ขอดูนะคะว่าตัวคุณเนี่ย ตัวคุณนะใจหนึ่งก็เหมือนอยากจะ move on ใจหนึ่งก็ยังอยากที่จะรอและให้โอกาสนะคะ เดี๋ยวขอดูว่าที่ผ่านมาคุณเจออะไรบ้างคะชาวราศีเมษ ขึ้น5ดาบ1ดาบ Judgment คุณอาจจะ มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างหรือไปรู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้วคุณก็ รู้สึกถอดใจจากความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าคุณมีการได้พูดได้คุยกับเขาแล้วนะคะว่า สถานะของเราเป็นยังไงดีนะคะอาจจะมีการได้พูดกันแล้วแล้วคุณรู้สึกว่า เขาไม่เคลียร์เขาไม่ชัดเจนหรือคุณไปรู้ว่าเขาไม่ได้รู้สึกดีกับคุณแค่คนเดียวก็ได้นะคะสิ่งที่ นกเห็นนะคือคุณอาจจะรู้สึกว่า มันไม่โอเคนะคะคุณอยากที่จะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะคุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ได้นะคะกับคนคนนี้นะ คือเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเปราะบางนะคะแล้วก็ ตัวคุณอาจจะเหมือนปลดปล่อยความสัมพันธ์นี้ออกไปนะคะคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ที่คุณเจอมัน จับต้องไม่ได้นะคะดูเลื่อนลอยก็ได้นะ นะ เหมือนเขาไม่เลือกเราอะ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะกับชาวราศีเมษค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ2เหรียญ เขาก็มามาหายหายไปไปกลับกลับนะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนกมองว่าเขาก็ชอบคุณมากนะคะรู้สึกดีกับคุณแต่เหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ย ยังไม่พร้อมที่จะแบบว่า หยุดหรือว่าเลือกหรือว่าตัดสินใจนะคะเขายังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันไปต่อได้เรื่อยๆในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไม่ชัดเจนก็จะยังไปในรูปแบบแบบนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอยากไปต่อกับคุณนะเพียงแต่เขาอาจจะยังไม่ได้พร้อมเลือกหรือว่าตัดสินใจใดๆนะคะ8ดาบ The Wheel of Fortune คือนกมองว่าคนคนนี้ เขาอาจจะยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่างอยู่นะคะ คือกับคุณเนี่ยเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตแหละ แต่ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ นกมองว่าเขามีสิ่งที่เขายังยึดติดอยู่นะคะในเรื่องของความรู้สึก เขาอาจจะยังรู้สึกยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆเดิมๆที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้นะคะ คนคนนี้ แล้วก็ มีกำแพงค่อนข้างสูงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ตัวเขาเองก็ ยังอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันอยู่แค่นี้ ที่นกเห็นนะคะ ขอดูนะคะว่าแล้วชาวราศีเมษคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ สามถ้วย คุณรู้สึกแฮปปี้นะคะ มีความสุข นะ รู้สึกผูกพันกับคนคนนี้อย่างบอกไม่ถูกนะคะ รักนะคะ ผูกพัน อยากดูแล อยากเอาใจใส่นะคะ อยากจะสร้างครอบครัวกับคนคนนี้ค่ะ ที่นกเห็นนะ คุณดูจริงจังกับเขามากๆเลยอะค่ะ นะ The Tower บางท่านบางคนมีการจบการพังกันไปแล้วอย่างกระทันหันนะคะ คุณก็อาจจะงอนเขานะคะ ในบางท่านบางคนนะ ยังอยากให้เขากลับมานะคะ คือหลังจากที่ในบางท่านบางคนถ้ามีการจบกันไปแล้วเนี่ย คุณก็คงคิดถึงเขาอยู่นะคะ คือเจอใครก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ นะ ยังไม่เปิดใจให้กับใคร เหมือนคุณยังรอเขานะคะ รอเขามาง้ออ่ะ คุณโอเคกับคนคนนี้นะ แต่ว่าเขาไม่ให้ความชัดเจนกับคุณนะคะ ขอดู The Tower ค่ะ คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคะ คุณรู้สึกเจ็บปวดค่ะ คุณรู้สึกพังนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาทำให้คุณแบบ รู้สึกแย่นะแล้วก็คุณยังรอเขาอยู่นะคะ คนคนนี้ นะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากคุณก็ได้นะคะ คนคนนี้ ทีนี้มาดูกันนะคะว่า คุณอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ต่างกันด้วยวัยศาสนา วัฒนธรรม เชื้อชาตินะคะ ภาษานะ ได้นะคะ ขอดูว่าเขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อคะ คนคนนี้ เขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อนะคะ คนคนนี้ คนที่ชาวราศีเมษนึกถึง ไพ่สลับกันได้นะคะ นกมองว่าคนคนนี้ เขายังไม่อยากที่จะเสียคุณไปหรอกนะคะ เขาอาจจะ หายไปเงียบไปหรือคุณอาจจะทะเลาะกันหรือมีประเด็นกันไปก็ตามนะคะ นกมองว่าเขากำลังคิดที่จะวางแผนเพื่อที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ นะ Nine of Cups เขากลัวว่าคุณจะมีคนใหม่ๆด้วยนะคะ คนคนนี้ กลัวว่าคุณเจอคนใหม่แล้วคุณจะไปอะไรอย่างเงี้ยกลัวว่าคุณจะตัดใจจากเขาจริงๆนะคะ ขึ้น Queen of Swords นะ คือนกมองว่าเขา อาจจะเงียบไปหายไปนะคะ แต่การที่เขาเงียบหายไปเขาอาจจะกำลัง มีการวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะกลับเข้ามาหาคุณ เขาคงไม่อยากที่จะเสียคุณไปค่ะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะเป็น คนในเครื่องแบบนะคะ คนทางไกลชาวต่างชาตินะคะ คนที่ชอบความเร็วหรือนักกีฬาก็ได้นะคะ วิศวกรก็ได้นะ หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางอยู่เสมอๆ หรือว่าเป็น คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านภาษาก็ได้นะคะ คนคนนี้นะ เขาจะกลับเข้ามาค่ะ กลับเข้ามาหาคุณนะ เราอยู่ที่คุณนะว่าคุณยังต้องการเขาอยู่ไหมนะ แต่นกว่า มันยังได้ไปต่ออยู่นะคะ ความสัมพันธ์นี้ ทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าว่า เขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีเมษคะ เด็กถือถ้วย The Empress เขาจะติดต่อมาหาคุณนะคะ เขายังรักและรู้สึกดีกับคุณ คุณยังเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ ขึ้นเดทนะคะ บางท่านบางคนคุยกับชาวราศีพิจิก ต่อให้ความสัมพันธ์นี้มีการหยุดนิ่งกันไปแล้ว หรือว่าจบกันไปแล้วนะคะ ในบางท่านบางคนก็ เขายังรู้สึกว่าคุณนี่แหละ นะสำคัญที่สุดสำหรับเขา เขาจะ กลับมาในความสัมพันธ์นี้ค่ะ 4ไม้ เขาอาจจะรู้แล้วนะคะว่าตัวคุณเอง สำคัญที่สุดสำหรับเขานะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือ King of Swords เขาอาจจะตัดสินใจที่จะติดต่อคุณมานะคะ แล้วก็อาจจะต้องยอมลดอีโก้ของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้พูดได้คุยกับคุณนะ ขอดูว่า เดี๋ยวขอเก็บไพ่ก่อน ขอดูว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ 6ดาบเนี่ยมีการกลับมาคืนดีนะคะ The High Priestess The Devil นะไม่ว่าความสัมพันธ์นี้โอ้ยโทษค่ะกล้องขยับ คือไม่ว่าความสัมพันธ์นี้นะจะเป็นในรูปแบบไหนจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ลับๆนะคะใคร คนใดคนหนึ่งมีพันธะภาระอยู่แล้วนะคะ ก็มีการกลับมานะ เนี่ย ยังได้สานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะบางท่านบางคนคุยกับ คนที่เป็น ผู้มีความรู้นะคะ คนที่มีเสน่ห์มีเซนส์นะหรือเป็นชาวราศีมังกรก็ได้นะ ความสัมพันธ์นี้ยังได้ไปต่อนะคะตัดกันไม่ขาดค่ะ นะ2เหรียญ มีการกลับมาให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Lover ยังมี passion มีแรงดึงดูดต่อกันมากๆนะคะบางท่านบางคนคุยกับชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะ ยังยื้อกันอยู่เลยนะคะ แต่ก็ยังมีปัญหากันนะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นรักซ้อนก็ได้นะคะ นะ แต่ก็ยังไปต่อนะคะในความสัมพันธ์นี้ที่นกเห็นนะขอไพ่แนะนำชาวราศีเมษหน่อย แฮงแมน ความสัมพันธ์นี้นะคะคุณและเขาอะ ยังผูกพันกันนะคะยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะอย่างที่นกบอกไปว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะพัฒนาได้ ในบางความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์อาจจะพัฒนาไม่ได้นะเหมือนมันอยู่ในจุดที่ ยังรู้สึกดีต่อกันยังผูกพันกันนะคะ มันยังไปไหนไม่ได้นะคะยังไงก็ยังอาจจะต้องอยู่ในจุดนี้อยู่ที่นกเห็นนะคะแต่ก็อยู่ที่ตัวชาวราศีเมษเองนะว่าคุณยังอยากที่จะอยู่อยู่ไหมถามว่าอยู่ต่อแล้วเป็นยังไงนกมองว่า จุดของการพัฒนาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะ อาจจะมีในบางท่านนะคะถ้ากลับมาแล้วอาจจะได้พัฒนาแต่ก็ช้ามากๆนะคะ นะบางท่านบางคนมีเรื่องของศีลธรรมนะคะเรื่องของความถูกต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ ความสัมพันธ์นี้นะ ไพ่แนะนำบอกว่าถ้าคุณยัง ให้โอกาสเขา มัน โอเคค่ะมีความสุขดีนะคุณอาจจะแฮปปี้นะจุดนี้แต่ว่า เราต้องทำใจไว้ว่าเขาอาจจะไม่เลือกเราหรือว่า เรา ไม่อาจที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ เนาะหน้าไพ่ค่อนข้างใจร้ายนะแต่นี่คืออ่านตามหน้าไพ่เลยนะคะอาจจะตรงกับบางคนเท่านั้นหรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะบางท่านบางคนนะคะคุยกับชาวราศีพฤษภนะ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูคนโสดกันบ้างนะคะ คนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดมีคนเข้ามา ให้เลือกเยอะแยะ มีช้อย มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะในช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะ หรือตัวคุณเองก็ต้องระวังว่าจะไปตกเป็นช้อยหรือว่าตัวเลือกของคนอื่นเช่นกันนะคะ คุณน่าจะโฟกัสในเรื่องของการทำงานนะคะ การเก็บเงินนะคะ เนี่ยเรื่องงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ หรือคุณอาจจะมี plan ที่จะเดินทางไกลนะคะ ไปเที่ยวหรือไปทำงานก็ได้นะ น้องมองว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยคุณไม่ได้คาดหวังนะในช่วงนี้คนโสด แต่ก็อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอยู่นะ แต่ถ้าดูมันเป็นไปไม่ได้คุณก็จะไม่นะคะ ในการที่คุณจะคัดคนเข้ามาในความสัมพันธ์เนี่ยคนโสดนกมองว่าตัวคุณนะคะ อาจจะเลือกจากด้วยการใช้เหตุใช้ผลนะคะ มากกว่าอารมณ์ความรู้สึกละตอนนี้เหมือนคุณโตขึ้นคุณผ่านอะไรมาเยอะนะคะThe Magician นะคะ สองดาบแล้วด้วยตัวคุณเองอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการเคลียร์อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะคะ ชาวราศีเมษนะ คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะเพิ่งจบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปนะ คุณอาจจะเคลียร์อารมณ์ของคุณ เคลียร์ความรู้สึกของคุณอยู่ก็ได้นะคะ คุณยังสับสนในตัวเอง หรือคุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครก็ได้นะคะ ในช่วงนี้นะ คุณ เหมือนกับว่าในช่วงนี้หันกลับมารักตัวเองมากกว่า แล้วก็ อาจจะโฟกัสในเรื่องของการเงินมากกว่า แต่มีคนเข้ามานะ เป็น Knight of Cup นะคะ มีคนเข้ามาชอบคุณแหละนะ มีคนเข้ามาถูกใจคุณนะคะ อยู่ที่คุณว่าคุณจะเปิดใจไหมนะคะสำหรับชาวราศีเมษคนโสดนะคะ ก็ขอบคุณมากมายเลยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปชาวราศีเมษนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะ ก็ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่าและติดตามใหม่นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ เจอกับความรักที่ดีแล้วก็คู่ควรนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ